ซอยซอยพอมีน้องฟังซอย สาวสำน้อยบุหูจักบอดี้สแลม ก็ถือผู้ชายแอม ก็ยังคิดถึงเธอ
อยู่กับเราในเบรกที่สามค่ะคุณผู้ชมค่ะกับรายการ
ค่ะ
S R m Variety ค่ะภาษาถิ่นอีสานนี่มีอะไรสนุกสนุกให้เล่นเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
อย่างที่คุณเปรม
ค่ะ ค่ะ
พูดไปเมื่อกี้นั่นเขาเรียกว่าสอยค่ะ
อ๋อซอย
การสอยก็คือการพูดเหมือนคำผญานะคะ
อ๋
ค่ะ
เป็นการพูดเพื่อเป็นหนึ่งเป็นคติสอนใจเป็นคำเกี้ยวพาราสีเป็นคำ
อ
การแซวกันไปแซวกันมาของชาย
อื
ค่ะ
หญิงพื้นบ้าน
สนุกสนาน
ม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นซึ่งการสอยแบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ในเวทีของอวงดนตรีหมอลำ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
หมอลำซิ่ง
อืม
รำอะไรเขาเรียกว่านะพวกรำต่างๆหมอลำต่างๆนะเออเขาจะใช้กรณีแบบนี้
หมอลำอย่างนี้อ๋
ค่ะ
เพื่อ
อ
สอยสอย
เพิ่มความสนุกสนานเพิ่มอรรถรสในการชม
อ๋
ค่ะ
หมอลำให้สนุกสนานเพิ่มขึ้น
อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่จะบอกนะว่าเป็นสาวหมอลำน่าหานไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ค่ะไม่เคยเลย
จริงปะเนี่ย
ค่ะ
หอย ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกับคำภาษาอีสานต่อค่ะซึ่งในประเด็นนี้เราจะมาพูดถึงคำที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะได้ยินบ่อยๆบางคนก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างบางคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นคำว่า คำว่าประเภทขี้อ่ะขอโทษค่ะคุณผู้ชมค่ะคำที่ฉันพูด
อ๋อ
พี่
ขึ้น เมื่อกี้คำว่าขี้ไม่ได้แปลว่าเป็นของเสียอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในภาษาอีสานนี่เป็นสรรพนามที่ใช้เรียกศัพท์
ค่ะ
สัตว์
ใช่ค่ะ
อ๋
ต่างๆ
เยอะม
มูลของ
ได้
อ
สัตว์ด้วย
าก
อ๋
ค่ะเป็นประมาณมูลของสัตว์
ใช่
อ
ใช่อย่างเช่นคำว่าอะไรครับคุณ
ค่ะ
อย่างเช่นคำว่าขี้ไก่โปนะคะ
เปรม
ใหญ่โต
ฮะ
แล้วก็ขี้ดัง
เดี๋ยวจะ
ขี้
ค่ะ
ขี้ไก่โป
ดัง
ขี้ดัง
ขี้ไก่โป
ขี้ดังค่ะ
ขี้ดัง
ใช่ค่ะแบบ แต่ว่าภาษาคนอีสานเขาจะชอบว่า
ขี้ดังคืออะไรคะ
ค่ะ
หนอนใน ในดังอะค่ะ
นอน
นอนอ๋อนอนในจมู
นอนจมูก
หนอน
ก
อะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะนอนใน
งี้
ค่ะ
ขี้ดังนอนในดัง
จมูก ขี้ดัง
ใช่ค่ะแล้วก็ตอบไปด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
ประเภทสัตว์นะคะขี้ไก่เดือนขี้กัง
ขี้เดี๋ยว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 ใจเย็นๆขี้ไก่เดือนคืออะไรคะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
อ๋อขี้ไก่เดือนคือไส้เดือน
ไส้เดือนอ้าว
ไส้เดือนค่ะ
ตายแล้ว
ค่ะ
ถูกหอย
ตาย
เวลาใครไป
ค่ะถูก
ดีใจ
ตกเบ็ดนะคะต้องเจอตลอดค่ะเพราะว่าเป็นเหยื่อปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้ม้าเออเวลาไป
อ๋
ใช่ค่ะ
ไหนหา
อ
เวลาไปตกเบ็ดหาปลาไงคะ
อ๋อค่ะ
อ๋
ค่ะ
ต้องใช้ขี้ไก่เดือนใช่ไหม
อใช้ ขี้ไก่เดือน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขี้คันค่า
อ๋อ
ขี้คันคา
ค่ะ
ขี้
ขี้คันค่าอะไรประมาณนี้
ขี้คางคกเหรอคะ
ขี้คันคา
ที่ว่าคล้ายๆสิวค่ะลำตัวจะคล้ายๆสิว
เป็นขี้คันคาเป็นคังโคก
มัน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  เอ้ยฉันไม่ชอบคางคกที่สุดเลยค่ะ
เป็นขี้คันคา
ไม่มีที่ฉัน
จริงเหรอเห็นตอนเด็กๆจับเล่นแล้ววิ่งใส่เพื่อนอยู่เลย
เออ บ้า มีแต่มีแต่เพื่อนจับอีใส่ฉัน
เออ
อ๋อค่ะ
ค่ะหลังดิฉันอ่ะฉันกลัวมากค่ะฉันกลัวหนังมันนะคะ
ขี้คันคา
ไม่ใช่ค่ะ
เออมันน่ากลัวนะฉันว่า
เพื่อนนึกว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
อะไรนะ
โอ้ย
เพื่อนนึกว่าเป็นเพื่อนกับที่ข้าหรือเปล่า
โอ้ยก็จะติดค่ะเนี่ยนะ
ก็เลยเอาเพื่อนแกกลับบ้านด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ ย
นางโดนจิตตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีขี้อะไรอีกคะคุณ
แล้วก็ ขี้เกียจไงคะ
เนี่ย
คิดว่าแบบ
ป๊อก
มองไปบนอ๋อเดี๋ยวก็มาแบบ
จิ้งจกใช่ไหมคะ
ค่ะ
จิ้งจกค่ะคุณผู้ชมขี้
ค่ะ
จิ้งจกโอ
เกียจ
ค่ะ
้
บางคนก็สะดุ้งอะไรแบบนี้ค่ะเวลาได้ยินเสียงมันอะไรแบบนี้ค่ะ
อื ม
แล้วก็ อุ้ยใช่ไหมเพื่อนพี่หอยหรือ
อันนี้มันตุ๊กตุ๊กแก
เอาไม่ใช่
เปล่า เพื่อนพี่หอยหรือเปล่า
อันนั้นมันอันนั้นมันตุ๊กแก
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ๋อ
อ่ะขี้ต่อค่ะคุณ
นึกว่า
เออ
มีขี้อะไรมาอีกคะ
เป็นเพื่อนกัน
ขาว
มีขี้อะไรมาอีกคะ
พี่ต่อเลยค่ะ
ขี้เดียดค่ะ
คิดดีอ่ะ
อ๋อ ขี้เดียดเป็นเป็น
ค่ะ
คำกริยาละ
เป็น
เป็นเป็นกริยาแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋
เป็นลักษณะ
ใช่ค่ะ
เป็นลักษณะ
บริบท
อ
ของอ๋อ
ค่ะ
น่ารังเกียจใช่ไหมคำ
อื
ใช่ค่ะ
ว่าขี้เดียดอะไรอย่างเงี้ย
ม
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยเซาอันนี้เป็นตะขี้เดียด
โอ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเอ้อนะคะนาง
ค่ะ
นางมากับคำว่าขี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องขออภัยค่ะเพราะว่าขี้ขี้ในที่นี้ไม่ใช่เป็นขี้แบบอย่างที่เราว่านะเป็น
เห็นไหม ค่ะ
ค่ะ
คำศัพท์เป็นศัพท์อีสานน่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อื
นะมันไม่
ม
ค่ะ
ได้แปลว่าไอ้เรื่องอย่างว่า
ค่ะ
อย่างเดียวใช่ปะ
อ๋อ
คำว่าเงิดในภาษาอีสาน
ค่ะ
ค่ะ
นะก็คือคำว่าไม่สนใจอย่าไป
อ
ค่ะ
สนใจเขาบอกว่า
ืมค่ะ
อย่างเงิด
อย่า
อืม
เออ
เงิด
อ๋อ
บอกเงิดจังสิ
บอกเงิด
ฉันบอกเงิด
ค่ะ
อ่าฉันไม่เงิดฉันไม่
เออฉันบอกเงิด เออไม่แคร์
ไม่สนใจฉันไม่แคร์
ค่ะ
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 อืม
เงิด แปลบอกเงิดแปลว่าไม่แคร์
อ๋
ไม่คิด
ไม่สนใจ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อค่ะ
ค่ะ
กับอีกบริบทหนึ่งนะคะ ใช้กับอาการแปลกใจ ประหลาดใจ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นคำว่าอุ๊ยเป็นตะเงิดหลาย
โอ้
อ๋อ
โอ้เป็นจังเงิ
เออ
คอยละงืด
ดบา
ใช่คนตกลงมาจาก
อะไรอย่างงี้
ดาดฟ้าชั้นหกไม่ตายอันนี้โอ๊ยเป็นตะเงิด
ค่ะ
อ๋อ
ขนาดอะไรอย่างนี้ อืมนี่แหละก็คือการใช้คำในภาษาอีสานซึ่งมันก็มีหลากหลายคำที่มันดิ้นได้
ค่ะ
เยอะแยะ
เยอะ
คือมันเป็นศัพท์เฉพาะซึ่งบางทีเนี่ย้
ค่ะ โอ ค่ะ
นะคุณผู้ชมขาถ้าเอ่อเป็นคนอีสานโดยแท้ๆเนี่ยคนอุบลคนยโสเขาก็จะมีศัพท์เฉพาะพื้นที่เนี่ยต่างหาก
ค่ะ
ค่ะ
เช่นไม่เหมือนกันบอกพอบาทเป็นสิ
ค่ะ หึ
ก็คือไม่เต็มบาท
บาท
อ๋อบอกพ่อบาท
ค่ะ
เออเป็นคนบอกพ่อ
ไม่เต็มบาท คนบ่พอคนบ่เต็มบา
เธอคนไม่พอเออ
ท
ขาด
คนไม่พออะไรอย่างเงี้ย
กันเกิน
อย่างเปรมนี่ดูแล้วเหมือนคนไม่พออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนบอกพ่อก็บอกพ่อบาทจังสินะ
กูเหมือนคน อืมคนบ่พ่อบาท
อันนี้ยกตัวอย่างค่ะ
ไม่พอ
ค่
อ๋อ
คุณยกตัวอย่าง
ะ น้องน้องงึดไปแล้วค่ะ
แล้วก็ตกใจนะคะ
เออมันนางคิดไปไกลละ
เมื่อกี้แบบ เมื่อกี้แบบเฮ้ยเราเพิ่งออกมาจากศรีธัญญานะ
เอ
เออ
เออ
อ
เอาแต่ค่ะอย่าเงิดอย่าไป
เออ
เออ
เงิด
อย่างงึดอย่างงึดอย่าง
ค่ะ
อย่าไปเงิด
งึด
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือศัพท์ภาษาอีสานนะคะภาษาถิ่นที่เราทั้งสี่คนนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ภาษาอีสานหรือแม้แต่คนอีสานเอง มีความน่ารักมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไปอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนก็รู้เลยว่าเป็นคนอีสาน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ
และศัพท์ในวันนี้ค่ะบางคำเนี่ยไม่ได้มีความหมายที่ไปในทางที่ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
คำบางคำถ้าเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะเราก็ขออภัยมาณที่นี้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเรานำมาฝากคุณผู้ชมเพื่อความสนุกสนานนะคะแล้วก็แทรกสาระเข้าไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้เราจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และเราจะทิ้งท้ายรายการของเราในวันนี้กับสอยของคุณน้องเปรม
เจมี่ค่ะ
นะคะซึ่งวันนี้จะมีสอย เด็ดสุดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เด็ดค่ะใช่ค่ะซอยสอยพอมีน้องฟังสอยกระเทยหน่อยบ่หูจักสอนสินชัย
ค่ะ แล้ว
เออ
เพราะถือผู้ชายเอาไป
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผัวเก่าคนนี้
ค่ะจนกว่าเราจะพบกันใหม่ในเทปหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนต้องลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ